จริงนะพี่โอเก็บนะหนึ่งสอง
มีใครเรียนการแสดงเรียนที่ดาวเคยเรียนไหม
เออนี่เหรอ
พี่ดาวกับน้องเนยนี่ก็คือยังไม่สนิทกันเท่าไหร่ ที่สนิทกันจะมีแค่พูดง่ายก็คือพี่กับหนุ่มเขาไปค่ายบ้านไซเบีย ไปเชียงใหม่ด้วยไปอยู่บนดอยด้วยกันมา15 วัน ไปอยู่หมู่บ้านกะเหรี่ยง ก็ตีกันค่อนข้างที่จะเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ย
โอ้อยู่ในหมู่บ้านเลยเหรอพี่
บนดอยกะเหรี่ยง สมมุติว่าเป็นบทที่ว่า ตบตีกันเนี่ยเป็นศัตรูกัน น้องเนยกับพี่ดาวเงี้ยไม่ชอบกันไม่ต้องไปจินตนาการว่าเขาคือพี่ดาวนะเขาคืออีนางนั่นอีนางนี่นะครับ
เดี๋ยวเครียดละหมดเลย
เป็น เนี่ยสมมุติว่าพี่จะทำร้ายเรา พี่ไม่ใช่ พี่โยไม่ใช่น้องเนย เป็นคนไม่ดีคนร้าย ทำร้ายน้อง ทำร้ายหนุ่มกัน
โอเค แล้วผมมึงใครก่อน
เดี๋ยวให้ สมมติว่าเ
เป็นใครก่อน
ทำตัวไม่ถูกอะ
นยแบบ จะไล่ใส่พี่แบบว่าลองฟาดแบบ
แรงๆเลย
แรงๆแบบไม่ต้องเกรงใจ
แรง
ได้ไหม
เบาไหมเบาไปไหม
เบาไปเนาะ
เอาไป
เบาไปไหม
เอาพี่
อะไรนะ ไป โอ้
ยังมีอะไรอยู่นะ
อีกรอบไหม
พอ เอามาได้ผม
อ่ะ
คิวดาวเลยใช่ไหมพี่โอมา
เดี๋ยว
ตายแล้วอ่ะ หนึ่ง หนึ่งสองเอาจริงนะพี่โอเก็บนะหนึ่งสอง
การแสดง
ต้องอึ้งไหมออกเสียงไหม
นี่พี่ดาวยั้งมือหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวพอยัง ยังอยู่นะ
ยั้งอยู่ใช่ไหม
ยัง
อันนี้ผมก็แสดงไม่เก่งเหมือนกันนะ
อ่า
ต้องจินตนาการ นี่ไม่ใช่พี่ดาวไม่ใช่พี่ดาว หนังนี่
เบาพี่เบาไปเนี่ยเออ
ยังไหม
อ่ะหนุ่มยัง
ผมต้องตีด้วยเหรอ
อ่ะ
ตีถูกไหม พี่โยไหมพี่โย ยัง
โอ้สองทีด้วยนะโต๊ะอื่นกับพนักงานเขาคงดูว่าพวกนี้มันผีบ้าเลย ถ้าเราทำมันไม่สุดอะก็คือว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม ทำแบบไม่มีการซ้อมไม่มีการมันจะเป็นเหตุผลที่ว่าเราลองปิดลงดู พี่ก็เลยคิดว่าทำก็ทำให้มันดีไปเลยเอาตามทรัพยากรที่มี ถ้ามันไม่ได้จริงๆพี่ก็จะหยุดละ เราก็จะแยกย้ายใช่ไหมหนุ่ม หนุ่มไปทำอะไร
ก็ การทำงานส่วนตัว
ทำงานบริษัท พี่ก็จะกลับไปสนใจงานค่ายกิจกรรมอะไรเขาก็จะถือว่าเราอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะ
ไปยัง
ให้ดูแบบ ผอมๆหน่อย
พร้อมหน่อยนะ